ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่มีความคิดหรือแนวนโยบายที่เกี่ยวกับการเงินเป็นพิเศษ เขารู้ว่าควรจะใช้เงินเมื่อไหร่และควรจะใช้เงินไปทางไหน หรือควรจะใช้มันหรือไม่ เขาจะไม่ยอมสุรุ่ยสุร่ายหรือใช้มันอย่างไม่มีจุดหมายและไม่คุ้มค่าเป็นอันขาด เงินของเขาทุกบาททุกสตางค์จะมีความหมายมาก ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือทรัพย์สินหรือที่ดิน ไม่ว่าจะได้มาค่อนข้างยากหรือเสี่ยงที่สุด เขาก็จะพยายามที่จะหามันให้มาเป็นเจ้าของให้จงได้ เขาเกือบจะเป็นคนที่เรียกว่าบูชาเงินหรือทุกสิ่งที่เงินซื้อได้ มันมีความสำคัญสำหรับเขามาก ชีวิตของชาวราศีพฤษภไม่มีความโลดโผนโจนทะยาน เป็นไปอย่างช้าๆเนิบนาบ แต่ก็เต็มไปด้วยความหนักแน่น ชัดเจน แน่นอน และก้าวที่จะก้าวต่อไปแต่ละก้าวจะไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ เส้นทางที่วางไว้สำหรับชีวิตและอนาคตนั้น จะเป็นเรื่องที่ชัดเจนและแน่นอน ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ชอบความสะดวกสบายในชีวิต อยากจะอยู่อย่างฟุ่มเฟือยหรือโอ่อ่า มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบสะสมความสวยงาม ตั้งแต่ต้นไม้ใบหญ้าสวนครัว ไปจนกระทั่งถึงเครื่องประดับเรื่องของเพชรทอง ชาวราศีพฤษภโดยทั่วไปจะนิยมในทางศิลปะดนตรีละครภาพยนตร์ แกะสลัก หรือแม้แต่จะตัดออกแบบเครื่องแต่งกาย ความทันสมัยหรือหัวคิดเกี่ยวกับด้านความงามและเครื่องประดับ เป็นงานที่ชาวราศีพฤษภถูกชะตาเป็นอีกประเภทหนึ่ง หากชาวราศีพฤษภต้องการจะทำงานส่วนมากจะเป็นงานสวนไม้ประดับ หรือที่มีดอกมากกว่าจะเป็นการทำไร่ เช่นไร่ข้าวโพดไร่ถั่ว อาชีพที่ต้องการความงามและความรื่นรมย์เป็นอาชีพที่เหมาะกับชาวราศีนี้เป็นอย่างยิ่ง